I'm taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม โอ้โห เริ่มต้นมาผมได้มาก่อนหนึ่งคิวเลยว่ะเฮ้ย ถ้าเมื่อตะกี้นี้เนี่ยผมใจเย็นแล้วกดยิงทีละนัดผมได้คิวไปแล้วนะเว้ยท่านผู้ชม ให้ตายเถอะเพื่อน เอ็งคิดที่จะดันเข้ามาอย่างนี้เลยเหรอครับเฮ้อ อ่าเป็นยังไงท่านผู้ชมระเบิดสูตรผมเองครับนี่ปั้นมาเองกับมือเลยนะครับเนี่ย อือหือแล้ว เอ เค ผมยิงอย่างแรงครับนี่รุ่นใหม่นะเว้ยเพื่อนความแรงเพิ่มขึ้นด้วยครับท่านผู้ชมบอกตามตรงว่าผมเองก็เพิ่งรู้ครับผมไม่รู้ว่ายาเขาจะตัดมาทางนี้หรือเปล่าครับท่านผู้ชม ศัตรูคงจะงงแล้วแหละว่าโดนได้ยังไงวะเนี่ย เฮ้ย เสียงเท้าข้างหน้าผมมีครับท่านผู้ชม ยังไงซะหลังรถเนี่ยก็มีชัวร์อยู่แล้วครับ อย่าคิดว่าจะเนียนได้นะครับเพื่อน รู้เยอะจังเลยอะครับหนึ่งแดงสุดยอดไปเลยฮะแต่รู้สึกว่าไม่ค่อยจะเนียนสักเท่าไหร่เลย อ้าวอ้าวไอ้หนู วายโดนเขายิงแล้วบอกให้เขาไปสมัครใหม่เลยเหรอตัวเองเดี๋ยวเขายิงตัวเองให้ร้องเลยนะ
Double kill. Headshot. Kill.
เออ ตัวเองอยากจะร้องอย่างนั้นเหรอจ๊ะหือ เป็นยังไงล่ะ แล้วเจอ เอ เค พี่ยิงหายหมดอะบอกเลย เสียดายจังเลยว่ะเฮ้ย ผมตายฟรีไปตั้งสามรอบครับ ถอยก่อนเลยครับท่านผู้ชม แม่เสียดายว่ะเฮ้ย คนที่ผมยิงเจ็บเอาไว้เขาไม่ตายกับผมอ่ะ อย่างนี้เนี่ยผมน่าจะไม่ถึง สามสิบ คิวแน่นอนเลยว่ะเฮ้ย โอ้โห รอดตายนี่ถือว่างงแล้วนะครับเนี่ย
Headshot. Double kill. Grenade.
ระเบิดฟรีมากับเขาสักที
Double kill.
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
อ้าว มาเพื่อโดนแสงอีกแล้วครับ ผมถอยกลับมาตั้งหลักก่อนครับท่านผู้ชม ศัตรูน่าจะได้วิ่งแล้วแหละ ผมปล่อยให้ศัตรูวิ่งต่อได้เลยครับ เพราะผมไม่อยากตายต่อแล้ว อ้าว งงดิเพื่อน อึ้งกันหมดอ่ะนาทีนี้ท่านผู้ชม ให้ตายเถอะ ผมติดแสงของใครวะเนี่ย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
รู้สึกเสียดายจังเลยอะ ผมขาดอีกแค่สองคิวก็ปลดล็อกแล้วครับท่านผู้ชม โอเค ผมปล่อยศัตรูไปเลยครับ
Special point.
คนนี้ผมยิงเจ็บไว้แล้ว เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ผมล่าเขาได้ครับท่านผู้ชม
Grenade.
เอ้า ผมได้ระเบิดเพื่อนเหรอวะเนี่ย
Grenade.
อันนี้ได้ของศัตรูแล้วครับ
Double kill.
เกินไปไหวโบ๊ทยิงอย่างนี้ ระเบิดย้อยเข้าหลังไปครับ
Double kill. Multi-kill.
สุดจัดครับท่านผู้ชม เอ้ย ยังดีที่ตัดเพิ่มได้หนึ่งคนครับ
Special point.
อยู่ไหนอีกเอ่ยแม่สาวน้อย
มันจ้าซะเหลือเกิน
Double kill.
ตั้งแต่เล่นมาเลยเนี่ยผมได้ระเบิดฟรีแค่ลูกเดียวเองมั้งครับ
Double kill. Double kill.
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
สำหรับวันนี้เนี่ยผมเองก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ